ก็เอาเลยนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้อยู่กับผม เอ้ย อยู่กับผม เคออยคนเดิม แล้ววันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวคิงนะ คิงแอมดาบจะเปล่าก็ไม่รู้นะ คือมันอ่านยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ว่าไอ้คำข้างหลังที่ผมอ่านไม่ออกเนี่ย มันจะแปลว่าทองนะ ซึ่งผมจะเรียกมันว่าราชาทองแล้วกันนะ ซึ่งมันก็ทองจริงๆนั่นแหละ ดูจากชื่อสกิลก็รู้แล้วใช่ไหม ขนาดขวานยังทองไอ้เหี้ย ผมจะมารีวิวสามตัวอัปเดตใหม่นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือไอตัว Forgotten Chain อ่านผิดขออภัย นั่นแหละ อันนี้คือมันหายากเกินไปนะ แต่ว่าถ้าผมได้ Forgotten Soul เมื่อไหร่ผมก็จะได้เมื่อนั้นเลยนะ เพราะว่าคือเหลือแค่อันเดียวแบบอันเดียวจริงๆ มันเป็นของที่หายากที่สุดในกล่องพวกคราฟเลยนะ แล้วมันก็เป็นของที่คราฟยากที่สุดด้วย คราฟกว่าขวดฮาวเปอร์อีกไอ้สัส ซึ่งมันเป็นตัวละครที่มันมีอยู่ตัวเดียวในขวดนั้นก็จะคราฟยากหน่อยนะ เพราะมันเป็นตัวละครที่แบบหาไม่ได้จากเกาะ จากไอ้พวกธรรมดานี่นะ มันหาได้จากการคราฟเท่านั้น ซึ่งผมจะมารีวิวตัวแรกเลยคือตัวนี้นะ ซึ่งผ่านไปไวมากเลย 2 นาที <laughs> ในเซิร์ฟผม แต่ว่าอันนี้ 1 นาทีในที่ผมอัดคลิปนะ มันช่างผ่านไปเร็วเหลือเกินในเซิร์ฟผมเนี่ย สกิลแรกคือเจ้า Golden Axe นะ ซึ่งขวานทอง ขวานทอง ราชาทอง เพราะว่ามีเพื่อนมาแจมด้วยนะ เพราะว่าเพื่อนมันไม่ออนไลน์นะ ผมกะจะให้มันเป็นดัมมี่ซะหน่อย เพราะว่าดัมมี่แถวนี้แม่งเหลือแค่ 100 นะ ผมทดลองไม่ไหวหรอก ก็ดาเมจประมาณ 80 ที่ผมเดา 85 80 นั่นแหละ แล้วก็ไอ้โกลัดนะ โกลัดนี่ชื่อคุ้นมากเลย ประมาณ 90 70 เอ้ย 90 เออ น่าจะ 90 95 ไอ้พวก 95 90 เนี่ย <laughs> ผมก็บอกไว้แล้วใช่ไหมล่ะ ว่าเวลาชอบอัดคลิปเนี่ย มึงเกิดบ่อยชิบหายเลย ไอ้เหี้ยขวดฮาวเปอร์เนี่ย ไอ้สัตว์ เอาไปเก็บมึงฮะ ซึ่งผมไปเปิดกล่องไอเทมสำหรับการคราฟมานะ ก็ซึ่งมันยากมากนะ เป็นไรค่ะ ไม่สร้างเลย นี่กูก็เก็บขวดฮาวเปอร์ แม่งโหดขนาดไหนอะ ทำผมแม่งปิง ก็ขวดฮาโลวีนก็ค่อนข้างที่จะเกะกะเลยนะ เกะกะสายตามากเลย อะไรก็สกิลโกลัส นี่ประมาณ damage 95 นะ หรือไม่ก็ 90 นี่แหละ คือ 90 แน่ๆ อ่ะ เอ๊ะ จะ 90 อะไรก็มารอลุ้นกันนะ แล้วก็อันนี้ Go for Golden for นะ ก็ damage ทุกๆ damage 50 ต่อการโดนนะ โดนครั้งหนึ่งก็ damage 50 แล้วนะ ก็ค่อนข้างที่จะแรงมากเลย ผมลืมบอกไปไอ้เชี่ยนี่แค่ระดับ epic สำหรับใครที่ไม่ได้ดู คือดูไอ้ตรงเรียลิตี้ไม่ทันนะ ช่างมันแล้วกัน คือเอาเป็นว่ามันหาง่ายเลย แค่รอเวลานาน ได้จาก Cup of Greed นะ ก็เฮ้ย บางทีผมอาจจะได้ Forgotten Soul ก็ได้นะ Soul เลยนะ เออ ไงล่ะ ไอ้สัตว์ Forgotten Soul ไอ้เหี้ยไม่มีสัก <laughs> โอ้โห ถ้าดวงมันจะเกลือขนาดเนี้ย ขวดเปล่ากี่อันเนี่ย โอ้โห ห้าอันพ่อมึงอะ ไอ้สัตว์ 100% ห้าอันมึง โอ้ย ทำบุญใหม่เลย เอา ไอ้เหี้ยผมเกลียดเกม แล้วก็ผมได้ทำการเล่นแบบ เอ้ย ได้ทำการรีวิว map ไอ้ราชาทองไว้แล้วนะ ซึ่งก็เกมมันกวนส้นตีนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าคลิปนี้มีคำหยาบด้วยนะครับ ก็ขอโทษที่มาบอกตอนเนี้ยนะ ก็มันอาจจะไม่มี ไอ้ตั้งแต่เปิดคลิปมันอาจจะไม่มีคำมาบอกนะ เพราะผมขี้เกียจตัดต่อ เพราะฉะนั้นไปดูกันเลย เข้า map ใหม่ เข้า map ใหม่ จบชีวิต ไอสัตว์เอ้ย อุตส่าห์ได้กล่องไอเทม craft ที่ craft ไอเทม แม่งเป็นเหี้ยอะไรมันวะเนี่ย เน็ตกูช่วงนี้กากแน่นอนเลย เดี๋ยวไปผมก็จะไล่เรียงมาแล้วนะตอนนี้ นี่นะ ก็จะเป็นไอตัว Demolic ที่ผมถามหามาประมาณ 50 ปีอะนะ ได้ตั้งนานแล้วแหละ แต่เพิ่งมาอัดนะ มันอะไรก็ไม่รู้นะ ก็นั่นแหละ อะไรก็ Demolic Explosion อ๋อ Demolic Explosion Demolic Explosion แล้วก็ Demolic Ball อันนี้ damage น่าจะ 80 ขึ้นแน่นอน 100% แต่ว่าอันนี้ก็80ขึ้น100% พอมันรวมไปสอง skill นี้กันเลือด100เท่ากับตาย โดยเฉพาะ skill แรกอะแม่ง damage แม่งค่อนข้างที่จะดีมั้งเบอร์ ผมคิดว่าไอ้ Demonic Ball ดีกว่านะ แล้วก็ Fire Breath นั่นลมหายใจไฟ มันใช้ปานไฟ Fire Breath มันพ่นไฟมันก็อดซิลล่านะเพราะเสียงมันเป็นก็อดซิลล่า <laughs> เหี้ย damage เป็นพันนะ damage นี่แรงมากเลย แล้วก็ Fire Pillar เป็นเสาไฟนะ อย่าเพิ่มคำว่าฟ้ามาด้วยนะ เพราะว่าไม่งั้น บางทีทุกคนก็ <laughs> เสาไฟฟ้า เหลือไว้อยู่แต่เสาไฟฟ้า ซึ่งอัปเดตนี้มันจะมีไอ้ขวดตรงนี้เพิ่มเข้ามาด้วย เออเจ๊ลืมบอก เฮ้ยบอกไปแล้ว แต่ว่า วิธีการได้ไอ้เครื่องปั่นนี้ก็ซื้อนะ แล้วก็วิธีการได้ซูเปอร์ก็ไปตรงนู่นนะ ตรงนู่นนะตรงนี้ แล้วแหละก็ตัวต่อไปเลยแล้วกัน damage เท่าไหร่ไม่รู้ เพราะว่ามันเลือด100ตายหมดใช่ไหม ก็น่าจะใช่แหละ รออยู่ตัวเดียว ยอมไม่ได้ แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นไอ้เจ้าโพกโทเกะที่ผมเผลอลบไปแล้วตอนนี้ก็กลับมาได้แล้วนะ ซึ่งหน้าจอมันก็ข้างๆนี่จะแดงมากเลยใครมึนหัวก็สามารถปิดคลิปไปได้เลยแล้วก็ ไปดูไอ้ ใน damage ของไอ้ ไม่สิ skill ของ ไอ้เจ้าตัวนี้ได้นะ แล้วทุกคนหรือว่าทุกคนอยากดูต่อล่ะเพราะว่าผมไม่สามารถคาดเดา damage แล้วก็ผมไม่สามารถพิมพ์ในคอมเหมือนแบบ การโจมตีได้นะเพราะผมคิดไม่ออกแล้ว damage ก็แรงอยู่ประมาณ60ใช่60ซึ่งมันจะเป็น เอเตอร์ แอคนะ ต่อไปก็จะเป็นคายเอเตอร์ เอดิต ใช่คายเอดิต ขับรถชนแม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 น เด็กแว้นเรื่องแท้จริง เขาไม่ใช้มอเตอร์ไซค์เขาขับรถเลยเสียงแม่งนิซ่าเยอะ <laughs> นิสันนะ ขวดอะไรไม่รู้อยู่ตรงนั้นนะก็เป็นขวดแปลก ผมคิดว่ามันไม่ใช่ขวดซาวเวฟแล้ว แล้วก็ต่อไปมันจะมีอันนี้นะ มันค่อนข้างที่จะโกงเลยนะ โดยเฉพาะไอ้ defense เมื่อกี้ที่ผมได้นะก็คือ ถ้าคุณได้ defense อย่างที่ผมได้ไปเมื่อกี้นะคุณจะเป็นอมตะนะไอ้เหี้ยนี่ขวดกดไลค์นี่ว่ะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะโหดมากเลยอะอมตะถึงจะไม่ชั่วถึงจะเป็นแค่ชั่วคราว แต่ว่ามันก็แบบดีนะ ตอนนี้ขนาดผมเล่นยังเวียนหัวเลยแล้วกูได้เด้งมาได้แค่ชี้นี่กดไลค์อีกเลยสัตว์ กูจะกดไลค์ นี่นะ attack มันก็จะ damage ประมาณ135นะที่ผมเคยลองกับเพื่อนนะ ไม่ได้ลองกับเพื่อน แต่เพื่อนมาลองกับผมนะ ข้างๆยี่เจ็บ ซึ่ง damage ข้างๆแรงมาก แต่พอ skill มัน cooldown เสร็จปุ๊บ มันก็จะ กลับมาเป็นเหมือนเดิม defense อีกแล้ว สับแม่ง สับแม่ง ซึ่งถ้าได้ Attack ก็ <laughs> โอ้ข้างๆนี่แบบโหดมากเลย มันจะมี Attack Defense Speed นะ ซึ่ง Speed มันจะอยู่กับเราไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเปลี่ยนนะ ซึ่งก็มันดีมากเลย ดีต่อการเก็บขวดนะ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำเก็บขวดเท่าไหร่ เพราะว่าแม่ง ผมได้ Attack มาแล้วก็ damage ลดก็จะเท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่แนะนำให้ลดมันจะให้ซูมเข้าในหน้าจอนะ เพราะมันสามารถควบคุมได้ เย้ แล้วก็จะเปิดกลางตรงนี้เลยเฮีย ซึ่งนั่นแหละ แล้วนี่ก็คือทั้งหมดของผู้ เอ้ย นี่ก็คือทั้งหมดของโทแต่ละตัวที่ผมได้มาในอัปเดต หลังนะ ก็อัปเดตนี้ก็จะมีไอ้ร้านตรงนู้น ที่ craft ใหม่ ก่อนที่จะมีที่ craft มันเป็นเนี่ย มันจะมีไอตัวอะไรวะ ก็ตัวที่ผมเคยเพิ่งรีวิวไปเมื่อตะกี้นั่นแหละ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอ กดไลค์แล้วกดแชร์ก็ได้นะ ขออนุญาตแต่ว่า เรามา10 นาทีกว่าแล้วนะซึ่ง ถ้าเป็นไปได้ทุกคนอยากจะให้ผมทำ Melon Playground ต่อหรือเปล่านะ เพราะช่วงนี้ยอดวิวในการเล่นแบบโทรผมก็ค่อนข้างที่จะติดลบอย่างมากเลยนะก็ เดี๋ยวคลิปหลังๆก็จะมีเล่น Melon Playground แล้วนะ ก็สำหรับใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด sub กันด้วย กดแชร์ก็ได้ แต่อย่าเลยนะผมแนะนำ อย่าแชร์ไปให้เพื่อนผมนะมันไม่ดีนะ อย่างไอเช่นไวนู เพราะมันจะรู้ทุกอย่างแล้วมัน <laughs> โอ้โห มันเอากระตือรือร้นเลย เมื่อไหร่กล่องทองจะเกิดที่คราฟ กล่องที่ได้ไอเทมคราฟ ซึ่งผมจะไม่รอมันแล้ว เพราะผมจะไปฟาร์มอนิเมะไดเมนชั่น แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็นั่นแหละนะ จบคลิป บาย